ข่าวต่อไปค่ะเป็นเรื่องราวของฝ่ายทหารบ้างนะคะตำรวจแล้วก็มาทหาร
มาดูข่าวดีๆกันหน่อย <laughs>
อ่านะคะ สำหรับการเลื่อนยศนะคะเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะคะที่ห้องเกียรติยศกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม พลตรีวรวินิตขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายยศให้กับกำลังพลสังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ที่ได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้นจำนวน เจ็ด นาย ณ ห้องเกียรติยศกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในการนี้พลตรีวรวินิตขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้กล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน เน้นย้ำการเป็นกำลังพลที่ดี รวมถึงต้องมีความสมัครสมานสามัคคี
ค่ะ
สามารถอุทิศตนเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนอย่างแท้จริง ตลอดจนเป็นทหารอาชีพ การไม่กระทำวินัย เก้า ข้อ
ค่ะ
และอุดมการณ์ทหารของกองทัพบก ประกอบด้วย สี่ ประการได้แก่ หนึ่ง ความจงรักภักดี สอง ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ สาม การยึดมั่นในเกียรติยศ และศักดิ์ศรีของทหาร และ สี่ ความเสียสละค่ะ
อืม ต้องบอกว่า สี่ ประการนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ทางมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เองได้มีการจัดพิธีประดับเครื่องหมายยศให้กำลังพลที่ได้รับยศสูงนะคะ ของกำลังพลทุกระดับ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณแก่กำลังพลที่ได้รับการแต่งตั้งยศ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความภูมิใจ และเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งทางมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เอง ได้มีการกำกับดูแล พัฒนาทางด้านคุณธรรม จริยธรรม รวมถึงหน้าที่ความรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน เพื่อให้กำลังพลเองทุกนายเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญในการรับราชการทหาร กำลังพลทุกนายเองจะต้องมีความภูมิใจ และมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และมีประสิทธิภาพในการพัฒนาหน่วยต่อไปนั่นเองค่ะ ซึ่งทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เอง ก็ได้มีการมอบเงินขวัญถุง และกล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลที่ได้รับการเลื่อนยศ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการต่อไปนั่นเองค่ะ แน่
ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการเลื่อนยศด้วยนะคะ
เป็น ถูกต้องค่ะ ค่ะ เป็นเรื่องที่ดีจริงๆเลยนะคะ ที่ได้มีการประดับเลื่อนยศ แล้วก็ขอให้ทหารทุกนายนะคะ ทุกท่านเองที่ได้มีการประดับเลื่อนยศไป มีความภาคภูมิใจ แล้วก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ
ทหารคือรั้วของชาตินะคะ เวลาที่
<chuckles>
มีน้ำท่วมไฟไหม้อุทกภัยต่างๆ
ไปหมดเลย
ไปหมดค่ะเจ้าหน้าที่ทหารทั้งนั้น
ช่วยเหลือ นอนกลางดินกินกลางทราย ดึกไหนนอนนั่น
ค่ะ
น้ำท่วมนี่เต็มที่เห็นตลอดเลยค่ะ โอ้โห เปียกมากปอนเลย
ไม่ได้แค่ เอ่อ เฉพาะช่วงทำสงคราม หลายคนบอกว่าไม่มีสงครามแล้วจะมีทหารทำไม โอ้โห
อา
อันนี้คำพูดที่ผิดมากเลย
เอาไว้ช่วยเหลือหลากหลายอย่าง
นะคะจำเป็นมากๆที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและทหารทุกๆฝ่ายต้องมีการบูรณาการกันนะคะ
นะคะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ทหารหาญเนี่ยแหละคือรั้วของชาติบ้านเมืองนะคะ
ถูกต้องค่ะ นะ